กราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับมีพระมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร 0969026829 ติดต่อขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางทุกองค์นะครับ ส่งฟรีนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ วันนี้นะครับก็ไปเหมาพระบ้านข้าราชการเก่ามานะครับ ก็ได้พระมาจำนวนเยอะพอสมควรนะครับพี่นะครับ 20-30 องค์นะครับพี่นะ ราคาก็พอประมาณนะครับ แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มองค์ที่หนึ่งเลยครับ พี่องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับ หลวงปู่ทวดหล่อโบราณนะครับ ปั๊มซ้ำปี 05 นะครับพี่นะครับ ดูครับ คราบขี้เบ้านะครับ คราบขี้เบ้าการหล่อนะครับ แล้วพระเนี่ยเขาก็นำมาปั๊มอีกหนึ่งทีนะครับ จึงเกิดเป็นพระพิมพ์ปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ดูครับ นี่ครับองค์นี้ครับพี่นะครับ สวยงดงามมากเลยครับ พี่องค์นี้นะครับ นี่ครับสำหรับพี่ๆ FC นะครับที่ชอบพระสวยพระเดิมนะครับ องค์นี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับพี่ๆ FC นะครับที่ชอบพระสวยพระเดิมนะครับ พระสวยพระเดิมนะครับ นี่ครับ องค์นี้ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปี 05 ครับพี่ปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่ครับ งดงามมากครับพี่พระสวยพระเดิมคราบขี้เมาขี้เบ้านะครับ เดิมๆเลยครับนะครับ องค์นี้นะครับ น้องเปิดอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับพี่นะครับ นี่ครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ พร้อมกรอบเงินตรงนี้ครับ 1,900 บาทนะครับ สวยเดิมนะครับพี่นะ สวยเดิมเลยครับ ต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่นะครับ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับพี่นะครับ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกครับ ปี 2473 ครับพี่นะครับ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับพี่นะ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ เหรียญนี้ครับมีความสวยนะครับพี่นะ มีความสวยนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ พี่ดูครับ นี่ครับ ดูตัวหนังสือครับนี่ครับ นี่ครับ เหรียญสวยเดิมนะครับ พี่นะครับ เหรียญนะครับ ดูครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกห่วงเชื่อมนะครับ พี่นะครับ นี่ครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ข้างกระบอกนะครับ นี่ขอบปิ้นตั้งนะครับ นี่ครับ ข้างกระบอกนะครับ หลวงพ่ออีนะครับ 1,000 บาทนะครับ พี่นะเหรียญหลวงพ่ออีเปิดอยู่ 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสครับ เป็นพิมพ์พระสังกัจจายครับพี่นะครับ นี่นะครับ เป็นวัดปราสาทบุญญาวาสปี 06 ครับ นะครับเป็นวัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะครับพี่ๆนะครับ พิมพ์นี้นะครับค่อนข้างหายากนะครับพี่นะเป็นพิมพ์พระสังฆจายนะครับ วัดปราสาทปี06นะครับพี่นะครับวัดปราสาทปี06นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่องค์นี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเนื้อเก่ามากเลยครับดูครับนี่ครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ดูครับสวยงามมากเลยครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญด้านบนเนี่ยเป็นเหรียญแบบ ห่วงขาดนะพี่นะห่วงขาดแล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อมห่วงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับดูครับนี่เขาเชื่อมห่วงมาโบราณเลยนะครับ แล้วพระเนี่ยเก่ามากเลยครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูด้านหลังอีกทีนะครับดูครับเนื้อนะครับเก่ามากเลยครับ เนี่ยครับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ครับสวยมากครับพี่นะครับ นี่ครับองค์นี้ครับเลี่ยมต่ำๆเนี่ยต้องมี 30-40 ปีนะครับอย่างต่ำเลยครับพี่นะ เป็นคนสมัยก่อนเลี่ยมเลยครับพี่นะครับ นี่ครับและพระเนี่ยเนื้อจัดมากพี่แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยพี่นะครับ พิมพ์ใหญ่ สวยมากเลยครับ ดูนะครับนี่ดูเนื้อครับพี่ดูครับ นี่ครับพี่ดูเนื้อนะครับดูครับ เนี่ยครับเก่ามากเลยครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับพี่ดูครับ เนี่ยครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับยุคต้นเลยครับ นะครับมีเม็ดมวลสารนะครับเม็ดใหญ่ๆเลยครับนี่ครับเป็นของยุคต้นเลยครับแล้วพี่ดูเนื้อครับ เนื้อพระเก่ามากครับพี่นะครับเนื้อเก่าเนื้อจัดมากครับ นี่ครับแล้วฐานเนี่ยคมเลยครับเนี่ยฐานชั้นเนี่ยครับ ฐานคมครับพี่ดูครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ดูครับพี่ดูครับเนี่ยครับเป็นสมเด็จ ยุคต้นครับพี่นะเป็นสมเด็จยุคต้นเลยครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับดูด้านหลังครับพี่นะครับโอ้โหองค์นี้แบบ สวยมากเลยพี่องค์นี้สวยจัดเลยพี่ดูครับนี่ เป็นของยุคต้นเลยครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่ดูครับนี่ยิ่งพี่ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับดูครับนี่จะเห็นเป็นมวลสารนะครับดูครับ นี่ครับดูด้านข้างนะครับนี่โอ้โหสวยจัดเลยว่ะพี่องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับน้องเปิดอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับขอนิดนึงนะครับพี่นะ ครับสำหรับคนที่ ชอบจริงๆนะครับพี่นะจะเข้าใจนะครับว่า ราคา 2,000 บาทเลยครับ เป็นราคาที่เหมาะสมนะครับพี่นะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับ ได้พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพิมพ์ว่าวจุฬาเล็กมาด้วยครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงคุกลักครับพี่นะครับ พิมพ์ว่าวจุฬาเล็กครับดูครับนี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ว่าวจุฬาเล็กครับองค์นี้ครับ งดงามมากครับพี่นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักเลยครับพี่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับพิมพ์ว่าวจุฬาเล็กนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ แล้วก็รูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะครับนี่ครับได้มา1องค์นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาด รุ่นแรกนะครับนี่ครับ ด้านล่างเนี่ยต่อโค้ดนะครับเป็นเขียนว่าหลวงพ่อจาดนะครับ สวัสดีผ่องสกุลผู้ทำนะครับ นี่ครับดูครับผิวพรรณวรรณะโลหะเก่าๆเลยครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารุ่นแรกนะครับพี่นะครับ นี่ครับสร้างราวๆปี24กว่าๆนะครับ องค์นี้นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ องค์นี้นะครับเป็น พระผงหลวงปู่เผือกขุดสะพิมพ์เล็กนะครับนี่ครับ ขุดสะหลวงปู่เผือกพิมพ์เล็กองค์นี้เนื้อจัดจ้านมากเลยครับดูครับ นี่ครับเนื้อจัดจ้านเลยครับพี่องค์นี้นะครับขุดสะหลวงปู่เผือกพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่นะองค์นี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับสมเด็จเกศชัยโย6ชั้นครับพี่นะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์6ชั้นนิยมนะครับอกตลอดนะครับ พระสวยมากครับองค์นี้ครับแนะนำเลยครับพี่นะใครที่อยากได้พระสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นองค์สวยเลยครับ มีคราบแป้งคราบลาขาวๆขึ้นแบบนี้ครับ แล้วซุ้มองค์นี้เต็มเลยครับพี่นะซุ้มเต็มเลยครับดูครับ นี่ครับสวยมากครับองค์นี้ครับเป็น6ชั้นอกตลอดนะครับ นี่ครับ ดูครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ นี่ครับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการเก็บพระสมเด็จวัดเกศชัยโยที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วเนื้อสมบูรณ์นะครับเนื้อเก่าๆนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับน้องเปิดแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 นะครับ แล้วก็รายการนี้ครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับนั่ง อยู่บนหนังเสือนะครับพี่นะครับ นี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนั่งอยู่บนหลังเสือนะครับ ไม่ใช่เป็นหนังเสือนะครับพี่เนี่ยครับ นี่ครับรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับนั่งอยู่บนหนังเสือนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับด้านหลังเนี่ยเป็นคล้ายๆรอยจานนะครับพี่ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะครับ เอา 1,200 บาทนะครับพร้อมตลับเลยนะครับ แล้วก็ได้พระปิดตานะครับได้พระปิดตานะครับเนื้อเมฆสิทธิ์มานะครับเป็นของหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่ นี่นะครับดูครับ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดระนงเอา 1,000 บาทนะครับพี่นะเอา 1,000 บาทนะครับ นี่ครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อม่วงนะครับวัดบ้านทวนมา1เหรียญนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเก่าเลี่ยมเก่าเลยครับพี่นะครับ เหรียญเก่าเลี่ยมเก่าเลยครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับเอา 1,000 บาทนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ และได้เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติมาด้วยนะครับพี่นะครับเหรียญนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับ กระไหล่ทองเก่าๆแห้งๆเลยครับพี่นะครับดูครับ นี่ครับกระไหล่ทองเก่าๆเหรียญบางๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับพี่ดูครับนี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเหรียญห่วงเชื่อมโบราณเลยนะครับพี่นะครับ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเลยครับพี่ดูครับ เหรียญเก่ามากเลยครับพี่นะครับเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ นี่ครับดูครับสวยๆเลยครับดูครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันเอา 1,200 บาทนะครับพี่นะครับ ใครสนใจองค์ไหนนะครับติดต่อหลังไมค์มาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0969026829 นะครับโทรเข้ามาได้เลยตอนนี้นะครับหลังไมค์เข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงนะครับพี่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าออกลพบุรีหรือเปล่านะครับพี่นะครับเป็นกุลพบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับพี่นะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับพี่นะครับแล้วก็พิมพ์เนี้ยสวยมากเลยพี่นะ นี่ครับพิมพ์เนี้ยครับสวยมากเลยครับเอา 1,000 บาทครับพี่นะเป็นของเก่า วัตถุโบราณเลยครับแบบนี้ครับอายุหลายร้อยปีครับพี่นะครับเอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับ องค์นี้ครับได้เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกมาด้วยครับพี่นะครับ ปี 2467นะครับพี่นะครับ นี่นะครับได้เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกมาด้วยครับพี่นี่ครับ เหรียญสวยมากเลยครับปี 2467นะครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ แล้วก็ได้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเป็นเนื้อ ผงนะครับพี่นะเป็นเนื้อผงคุกรักนะครับ นี่ครับเนื้อผง คุกรักนะครับพี่นะนี่ครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะครับด้านหลังเนี่ยมีรอยจานนะครับพี่เดี๋ยวเป็นลายรอยจานหลวงปู่สุขนะครับ จานหลังยันพุทธซ้อนนะครับพี่นะครับ นี่ครับเนื้อผงคุกรักนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่นะครับ นะครับแล้วก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อหลวงพ่อพรหมมาด้วยนะครับพี่นะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เนี่ยครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับเขาเรียกว่ารูปหล่อเข่ากว้างนะครับหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับสวยมากครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับสวยมากครับองค์นี้ครับรูปหล่อเข่ากว้างปั๊มนะครับ นี่นะครับเอาไป900 บาทแล้วกันนะครับพี่เอาไป900นะครับ แล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยมาด้วยนะครับพี่นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเหรียญนี้ครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยปี2459นะครับเหรียญนี้สภาพค่อนข้างที่จะใช้มานะครับ เอาไป800 บาทนะครับพี่เอาไป800 บาทนะครับเหรียญนี้ครับ ต่อมานะครับได้เป็น องค์นี้ครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดอาปาเช่นะครับพี่นะ นี่นะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อ นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ทวด พิมพ์อาปาเช่นะครับ นี่ครับ ดูเนื้อครับเก่าๆเลยครับดูครับ นี่ครับรูปหล่ออาปาเช่หลวงปู่ทวดนะครับพี่นะครับ เอาไป 1,000 บาทครับอาปาเช่นะครับ พิมพ์อาปาเช่นะครับ ต่อมาครับได้พระสมเด็จนะครับวัดระฆังมา1องค์ครับพี่ดูครับ นี่ครับเก่าๆเนื้อหาเก่าๆเลยครับดูครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆเลยครับดูครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ เก่าๆเลยครับ เนี่ยครับดูครับ นี่สวยๆเลยครับพี่นะครับองค์นี้ครับ เนี่ยครับ นี่ครับดูครับดูเนื้อเก่าๆเลยครับพี่นะครับ สวยๆเลยนะครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับค่อนข้างแบบว่า งดงามสะดุดตาเลยนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้ครับ นี่ครับมวลสารเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยครับพี่นะที่ สมเด็จพระจารย์โตได้ โขกนะครับโขก เขาเรียกว่ายังไง ตำใส่ครกนะครับโขกมวลสารรวมกันแล้วก็ โรยไว้ที่บล็อกแบบนี้ครับพี่นะแล้วก็กดพิมพ์ออกมาแบบนี้ครับ เนี่ยครับดูครับ ดูครับ เนี่ยครับ ดูครับดูเนื้อครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับก็ได้เหรียญ เนี่ยเหรียญเก่าห่วงเชื่อมอีกหนึ่งเหรียญเลยพี่นะครับเป็นข้างเลื่อยนะพี่นะ เนี่ยเป็นรอยเลื่อยเป็นข้างเลื่อยนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญที่ไหนเหมือนกันนะพี่ นะครับเนี่ยครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยครับพี่นะครับข้างเลื่อยนะครับ เหรียญข้างเลื่อยเนี่ยครับ นี่ครับเหรียญข้างเลื่อยเนี่ยเก่ากว่าเหรียญกระบอกอีกนะพี่นะครับ ยุคแรกต้องเป็นยุคข้างเลื่อยแล้วก็มายุคข้างกระบอกนะครับ ข้างกระบอกแล้วก็มาเหรียญปั๊มนะครับพี่นี่ครับ อันนี้เป็นยุคข้างเลื่อยเลยพี่นะน่าจะยุคนู่นนะครับ2469อะครับพี่นะครับ นี่ครับยุคราวๆหลวงพ่อกั่นอะไรประมาณนี้เลยครับพี่ดูครับ นี่ครับเอาไป 1,000 บาทแล้วกันนะพี่นะสำหรับเหรียญเก่าไม่ทราบที่องค์นี้นะครับ นี่ครับใครมีวิชาความรู้เยอะๆนะครับก็ สบายเลยครับพี่นะดูพระออกเลยนะครับนี่ได้ไปแบบ ต่อรองได้นะครับพี่นะต่อรองได้นะครับเพราะผมไม่รู้นะครับอันนี้ นี่ครับ องค์นี้ครับเป็น หลวง พระรอดนะครับเป็นพระรอดนะครับองค์นี้เก่ามากเลยพี่นะครับ พระรอดองค์นี้เก่ามากเลยพี่นะครับดูครับ นี่ครับพระรอดองค์นี้เก่ามากครับดูเส้นน้ำตกนะครับดูครับ นี่นะครับ นี่ครับ เก่ามากนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่มหาวันนะครับองค์นี้ครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมาครับได้เหรียญหลวงพ่อลุ่งมาด้วยนะครับวันนี้ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งปี 2484นะครับพี่นะครับ2484นะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ2484นะครับเอา 1,200 บาทนะครับหลวงพ่อลุ่งนะครับ ต่อมาครับนี่ครับ ได้รูปหล่อพระพุทธชินราชมาด้วยครับพี่นะครับวัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับด้านล่างเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงอะแกะเป็นเขียนคำว่าวัดสุทัศน์แบบนี้เลยครับพี่นะครับ นี่ครับ เขียนว่าวัดสุทัศน์นะครับด้านล่างเนี่ยครับ นี่ครับ ดูครับรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับ อินโดจีนนะครับ2485นะครับ นี่ครับเอา 1,200 บาทนะครับวัดสุทัศน์นะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ หลังอาจารย์ทิมนะครับพี่นะครับกระไหล่ทองนะครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้ครับสวยมากเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมนะครับ นี่ครับ ดูครับพี่นะครับเหรียญสวยๆเลยครับ นี่ครับเหรียญสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับ เหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับต่อมาเหรียญนี้องค์นี้นะครับเป็น พระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่นะครับ เป็นพิมพ์ประธามณฑลนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ครับไข่ยุงขึ้นเลยนะครับดูครับเนี่ยขาวๆเลยครับ นี่ครับเก่ามากเลยครับองค์นี้ครับ นี่ครับสวยๆนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับองค์นี้ครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับนี่ครับได้เหรียญนี้มาด้วยครับพี่นี่ครับเป็นยุคข้างเลื่อยนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่นะครับ นี่ครับหลังยันสี่นะครับพี่นะหลังยันสี่นะครับ ปีพ.ศ. 2467นะครับพี่นะ นี่ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเหรียญเก่ามากครับดูเนื้อครับพี่นะครับ นี่ครับดูเนื้อครับพี่เก่ามากครับหลวงปู่เอี่ยมเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่นะ ต่อมานะครับได้รูปหล่อพิมพ์เตารีดนะครับหลวงปู่ทวดมา1องค์ครับพี่ดูเนื้อครับ เก่ามากเลยครับพี่ดูครับนี่ เก่ามากเลยพี่ดูผิวพรรณเนี่ยพี่นะดูผิวพรรณเนี่ยพี่เดิมๆบ้านๆเลยหิ่งๆเลยครับพี่ นะพระเดิมๆบ้านๆนะครับผิวหิ่งๆเลยครับพี่เดี๋ยวครับดูครับ นี่ครับ ดูครับผิวเดิมหิ่งๆเลยครับพี่นะ นี่ครับด้านหลังเนี่ย เป็นรอยอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่นะเนี่ยครับ เนี่ยครับตอนหล่อนะครับดูครับ นี่ครับดูเนื้อครับพี่นี่ครับดูเนื้อครับ นี่ครับเดิมๆเลยพี่นะผิวพรรณหิ่งๆเลยครับพี่ นะครับผิวพรรณหิ่งๆเลยครับ นี่ครับ ดูง่ายมากเลยครับหลวงปู่ทวดเก่าๆเลยครับพี่นะครับ ปี05นะครับเตารีด A พิมพ์ใหญ่เลยนะครับองค์นี้เอาไป 1,200 บาทนะครับองค์นี้เอา 1,200 นะครับ ต่อมาครับได้หลวงปู่ทวดเนื้อขาวมาด้วยครับพี่นะหลวงปู่ทวด วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี06นะครับ พระปลุกเสกเกจิทั่วประเทศครับเป็นเกจิยุคเก่าๆนะครับ ดูครับสวยมากครับพี่วัดปราสาทนะครับใครหาอยู่นะครับองค์นี้นะครับ เอา 1,000 บาทครับพี่นะใครไวใครได้เลยพี่นะครับ นะองค์นี้บอกเลยครับพี่นะวัดปราสาทนะครับตอนนี้ นะครับค่อนข้างนิยมนะครับตอนนี้เริ่มมีคนเก็บเยอะขึ้นแล้วนะครับ FC ร้านมรดกพระเครื่องเนี่ยแย่งกันเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ดูครับ เนื้อจัดจ้านเป็นเนื้อโซนยุคต้นเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อโซนยุคต้นเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับดูเนื้อครับพี่นะเนื้อตุบตับเลยพี่นะครับดูครับ นี่ครับเป็นเนื้อโซนยุคต้นเลยนะครับดูครับ นี่ครับเนื้อเก่าแก่งนะครับแบบเนื้อตุบตับเลยครับพี่นะครับ เนี่ยครับ เป็นของยุคต้นเลยนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับดูด้านข้างนะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเก่าๆเลยครับดูครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ เนี่ยครับดูครับเนื้อเก่าๆเลยครับพี่นะครับองค์นี้ครับ เอาไป 1,200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาด้วยนะครับพี่นะครับ ปี70นะครับ2470นะครับนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ไป800 บาทนะครับเหรียญนี้ไป800 บาทนะครับ นี่ครับได้เหรียญนี้มาด้วยนะครับพี่นะครับเป็นเหรียญพระครูสังวรกิตตินะครับพี่นะครับ นี่ครับ2480นะครับเหรียญนี้ไม่ทราบว่า ชื่อที่เรียกกันในภาษาเซียนพระเรียกว่าเหรียญอะไรนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเป็นแบบนี้เลยครับพี่นะได้มาแบบนี้แล้วเหรียญเก่ามากเลยพี่ นะครับเหรียญเก่ามากเลยครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับต่อมาครับได้รูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบมาด้วยครับพี่ นี่ครับรูปหล่อจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับองค์นี้ครับหลวงพ่อทองนะครับ วัดเขากบนะครับ ดูครับ นี่ครับด้านล่างอุดผงนะครับดูครับ สวยๆเลยครับรูปหล่อหลวงพ่อทองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับองค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทองนะครับ แล้วก็ได้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันห้านะครับพี่นะครับ นี่ครับเขาเรียกเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันห้านะครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับเหรียญนี้ครับหลังยันห้านะครับ และได้เหรียญนี้มาด้วยครับพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ เลี่ยมเก่าเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยครับพี่นะครับ นี่ครับเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยพี่นะครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ นี่ครับตาคมๆเหรียญเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเอาไป 1,000 บาทครับเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับพี่นะครับ แล้วก็ได้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะพระสมเด็จ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับพี่นะเหรียญสมเด็จพระสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ นี่ครับ ดูครับด้านล่างเนี่ยฝั่งตะกรุดนะพี่นะนี่ครับเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูนะ นี่ครับเป็นพระสมเด็จหลวงปู่เทียนนะครับวัดโบสถ์นะครับพี่ นะครับปี02หรือ08ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับเนื้อเก่ามากเลยครับพี่นะ นี่ครับพี่ๆที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับน่าจะรู้จักนะครับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ นี่ครับด้านล่างเนี่ยฝั่งตะกรุด2ดอกนะครับดูครับ เนี่ยตะกรุดก็เก่ามากเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับพี่ๆท่านไหนรู้จักไหมครับเนี่ย นะครับสวยๆเลยครับพร้อมกรอบนะครับพี่นะครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เอา 1,000 บาทนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะสวยมากครับพี่พร้อมกรอบแบบนี้เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมใส่ห่วงไปให้นะครับ เนี่ยครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับคนกรุงเทพน่าจะรู้จักนะครับ เป็นรูปถ่ายอาจารย์เที่ยง น่วมมานานะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นอาจารย์เขาเรียกว่าคฤหัสถ์นะครับพี่นะเป็นฆราวาสนะครับที่โด่งดังมากครับพี่ตอนนี้นะ อาจารย์เที่ยงน่วมมานาครับพี่นะครับ นี่ครับหมู่บ้านมีดีอะไรเขาเนี่ยครับพี่นะหมู่บ้านมีดีนะครับ รูปอาจารย์เที่ยงเอา 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ รูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับดูครับ ประหลอดขึ้นเลยนะครับพี่ดูครับรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับ พี่ดูนะครับประหลอดขึ้นเลยครับพี่นะรูปถ่ายเก่าเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยมันจะเห็นเป็นประหลอดอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเขาเรียกประหลอดภาพนะครับ สวยมากครับพี่นะครับสวยมากครับ เนี่ยพลิกปุ๊บเราก็เห็นประหลอดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับเอา 1,200 บาทนะครับสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ รายการสุดท้ายครับพี่นะครับน้องขอเสนอเป็นองค์นี้เป็นอันนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับพี่ๆเนี่ยครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เป็นเกจิดังแห่งเมืองมะขามหวานนะครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพี่นะครับ นี่ครับ ตะกรุดนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ นี่ครับประวัติเล่าขานกันมากมายนะครับพี่นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับหลวงพ่อทบนะครับได้ไปเข้าร่วมนะครับพี่ เข้าร่วมการปลุกเสกนะครับ การปลุกเสกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพี่นะปี06นะครับ แล้ว1ใน10เกจินะครับที่นำมวลสารมาจากวัดนะครับแล้วก็หลอมไม่ละลายนะครับหนึ่งในนั้นคือตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับพี่นะฮะ1ใน10องค์นะครับ ที่ หลอมนะครับไม่ละลายนะครับพี่นะครับคือตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับพี่นะ เขาบอกว่าใส่ไปในเตาหลอมเนี่ยครับวิ่งหมุนเลยนะครับพี่นะตะกรุดเนี่ยครับแต่เป็นตะกรุดดอกเล็กนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่ครับสุดยอดนะครับพี่นะวิ่งหมุนเลยนะครับหนึ่งในนั้นเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่นะ องค์นี้นะครับดอกนี้นะครับ น่าจะเป็นยุคกลางนะครับพี่นะครับน่าจะเป็นยุคกลางนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นเชือกเขาเรียกว่าเชือกไนล่อนแล้วนะครับพี่ นะครับยุคปีหนึ่งกว่าๆนะครับพี่นะ นี่ครับหลวงพ่อทบนี่ครับสุดยอดแล้วครับพี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ ตะกรุดดอกนี้นะครับ น้องเปิดอยู่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ องค์นี้ครับเดิมๆเลยครับพี่นะครับ เดิมๆครับดอกนี้ครับใครหลวงพ่อทบบอกเลยครับว่า สายเหนียวนะครับ สายเหนียวครับพี่นะครับ เรื่องเล่ามีมากมายครับ พ่อผมนะครับเป็นคนเพชรบูรณ์นะครับ เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า สมัยตอนเที่ยวนะครับ ตอนเที่ยวนะ ความขลังนะครับ ความขลังความเหนียวของหลวงพ่อทบเนี่ย เสาศาลานะครับ เสาศาลาเนี่ย พอไปเที่ยวงานวัดประจำปีเนี่ยเขาจะเอา เหมือนเอามีดเอาอะไรไปด้วยนะพี่นะที่วัดนะแล้วไปเอาไม้ที่เป็นเสาศาลานะครับ ติดตัวนะครับ กลับมาบ้านด้วยนะครับ ตอนแบบออกจากวัดมาเนี่ยมีเรื่องกันนะพี่นะมีเรื่องกันนะครับ ฟันกันไม่เข้านะครับพี่นะครับ เพราะว่านำไม้ใต้ศาลาเนี่ย ใส่กระเป๋าเสื้อมาด้วยนะครับ พี่นะครับ ต่างฟันกันไม่เข้าอะครับ พี่นะครับ นี่ครับก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ ดอกนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เหนียวจริงของจริงนะครับ พี่นะบอกไว้เลยของจริงนะครับ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ส่งฟรีทุกองค์ครับ มีบริการส่งฟรีถึงบ้านเลยครับชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับ ส่งรวดเร็วทันใจนะครับ วันเดียวถึงเลยนะครับ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงนะครับ พี่สั่งวันนี้ส่งวันนี้เลยนะครับ พี่นะครับพระสวยตรงปกทุกองค์ครับพี่นะครับพระสวยตรงปกทุกองค์ครับ นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ